สวัสดีครับผมนี่โอ้โหทุกคนเอ้ยดู กันดั้มออกใหม่นะ GUNPLA ของ Bandai ออกใหม่นะมีอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมซึ่ง เฮียก็ไป สั่งจองไว้ร้านก็ส่งมาให้บอกได้เลยว่า4กล่องแต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีเยอะอะไรกว่านี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะหนึ่งเลยนะนี่นะให้ดูเลย มาอีกแล้วครับคุณตำรวจเป็นคุณตำรวจเวอร์ชั่น3แล้วนะคือตัวนี้มันจะเป็นแบบว่า ทีมอะ team member ก็คือว่าเป็นเหมือนกับแบบว่าลูกกระจอกหรือ อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแบบออกมาเยอะเหลือเกินนะตัวนี้นะ1กล่องกล่องที่2ก็จะเป็น SDW Hero นะครับผม นี่ตัวนี้ number 11 นะครับผม กันดั้ม Epyon Dark Mask Version นะครับผมโอ้ นะฮะ คลิปนี้เฮียอาจจะไม่ได้พูดถึงราคาเพราะว่ามันหลายตัวนะไม่อยากจะเปิดแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนะฮะตัวนี้เป็น รถนะครับผมเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Armored Special Carrier นะฮะ 1.72 สำหรับไว้บรรทุก หุ่นนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งออกมาใหม่ โจเก้นนะครับผมซึ่ง4กล่องเนี้ย เอาทีละกล่องเลยแล้วกันนะ เยอะเหลือเกินนะฮะอ่ะกล่องแรก คุณตำรวจนะก็ประมาณนี้ SDW Hero นะครับ Verde Buster Team Member นะฮะ Number 13 นะครับมันไม่ได้ซ้ำนะเป็นเบอร์แบบเบอร์ใหม่เลยนะฮะนี่ อ่ะ เนี่ย มี ปืนมีโล่มีมีดดาบนะครับผมนะฮะอ่ะดูข้างในกล่องสิยังไงตัวนี้ก็ประมาณ210 บาทอะไรประมาณนี้ฮะก็นี่ครับสีมันจะแตกต่างกันจากตัวธรรมดานะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าเนี่ยครับผมเหมือนเดิมๆนะฮะแกะให้ดูเร็วๆเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างจากเคยที่รีวิวไปแล้วนะฮะตัวนี้คุณตำรวจ200ประมาณ200อ่ะเอาง่ายๆนะฮะ1กล่องไปแบบไวๆเลยทุกคนนะฮะใครอยากได้ก็ไปลองดูครับผมมีหลายเวอร์ชั่น3เวอร์ชั่นและ number 13นะครับผมอ่ะต่อไป นี่ นะ SDW Hero Nabunaka Gundam Epyon Dark Mask นะครับผม number 11นะฮะซึ่งตัวเนี้ยเหมือนเคยออกมาแล้วแต่คือว่ามันน่าจะมีอะไรที่พิเศษนะฮะถ้าเกิดดูจากด้านข้างนี่นะฮะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์มีดนะฮะเหมือนเคย ได้มาแล้วแต่คือว่าตัวเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะฮะจากก่อนหน้านี้นะฮะด้านในก็จะมีสติกเกอร์แล้วก็เป็น part ใส นะครับออกมาใหม่นะฮะส่วนที่เป็นสีทองนะฮะส่วนที่เป็นข้อต่อนะแล้วก็ alignment ต่างๆที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นสีดำนะฮะ ขยันออกจริงๆเลยขยันย้อมจริงๆเลยเนี่ย ลุงบันนะฮะก็กล่องที่2ไปอ่ะ กล่องที่3เป็น โจเก้นนะครับผมนะโจแกนโจเก้นอะไรประมาณนี้อ่ะดู นี่ Miles Joken 1:72 Scale PlasticModelKit Miles Joken นะครับผม ก็คือเป็นเรื่องของไอตัว KyoukaiSenki นะฮะด้านข้างนี่นะฮะตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเลยทุกคนนะฮะมาคู่กับปืนยักษ์นะครับผมนะฮะ อะไรประมาณนี้เอ้าดูข้างในกันดีกว่าเว้ยกันดั้มออกใหม่ นะ ภาคออกใหม่นะไม่ใช่กันดั้มโทษทีนะฮะ นี่ดีไซน์หุ่นจะคล้ายๆกับตัว2ตัวที่ออกมานะหน้าองค์หน้าอกอะไรเหมือนกันเลยตัวนี้เป็นสีเหลือง พวกข้อต่อพวกชุด ตรงกลางหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นสีออกดำนะครับผมเป็นสีเดียวปืนนะครับ เป็นปืนใหญ่แบบนี้เลยนะเห็นไหม แล้วก็ ตัดขีบสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าเข้มเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะ ชุดขาชุดอะไรเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับตัว พวกเคนบุพวก ที่เคยรีวิวมานะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้อ่ะ คราวนี้ให้ดูหน่อยนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่ Miles Joken นี่ การประกอบก็มีอะไรครับเป็นแผ่นพับตามสไตล์นะครับผมตัวนี้พิเศษยังไงเดี๋ยวมาดูขามันเท่ดีนะ เท้ามันนะดีไซน์ไม่ต่างกันมากแต่คือว่านี่ครับ เนี่ยเห็นเท้าไหมยาวออกมาเป็นตีนเป็ดอย่างนี้เลยนะฮะเท่ดีตัวนี้มีปืนมีมีดมาให้นะครับผมนับแผงกันดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 มี part ใส่มาด้วยนะครับ9 10 แผงนะครับผมตัวโจเก้นตัวนี้ก็แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ประมาณนี้ครับผมตัวโจเก้นก็ รออ่ะต่อไปสุดท้าย ออกมา4กล่องจริงๆแล้วมันจะมีแบทแมนออกมานะก็คือว่า ถูกเลื่อนออกไปก็เดี๋ยวค่อยมาตามดูกันอีกกันอ่ะนี่ครับ Armored Special Carrier ASC 1:72 PlasticModelKit ตัวนี้นะครับเป็นเห็นไหมเห็นเป็นรถเลยเห็นไหมเท่ดีเหมือนกันนะทุกคนนะฮะเอาไว้บรรทุก เฮ้ยมันบรรทุกได้2คันเลยป่ะแต่คือว่ามันมีนี่เห็นไหมมันมีเหมือนบรรทุกต่อพ่วงได้แต่คือว่ามันให้มาแค่อันเดียวนะครับผมรถหน้าตาเท่ดีว่ะเหมือนอย่างกับ Transformer เลยนะฮะ เปิดด้านข้างได้นะครับใส่ได้1ตัวเลยนะฮะเนี่ยมันบอกว่า line up ของมันก็จะมีลายมีนี่บายากุชิเคนบุบูมแรงโจเก้นก็คือที่ออกมา4ตัวแล้วก็มีรถมานะฮะอ่ะทุกคนเรามาดู ด้านในกันดีกว่าเป็นยังไงปัว นี่มีสติกเกอร์มาให้1แผงนะแล้วก็เป็นชุดพวก รถของมันเห็นไหมนะฮะต่อไปก็นี่จะเป็นโครงคือตัวรถมันอะนี่ด้านส่วนหัวของรถมันนะฮะต่อไป แชสซีพวกอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแผ่นประกบประกบมานะครับผมแล้วก็มีส่วนล้อ ส่วนอะไรนะครับผมอ่ะ นี่เรามาดูคู่มือกันดีกว่า คู่มือนี่ นะฮะหน้าตามก็อย่างเงี้ยแหละนะฮะ เป็นแผ่นพับมาครับผม จริงๆแล้วดูแล้วก็ประกอบไม่ยากนะครับผมก็ เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันมีอะไรยังไงนะครับมีลงมีล้อมีการประกอบเนี่ยฮะใส่เนี่ยมันจะมีวิธีการพับหุ่นด้วยนะหุ่นเวลาพับเก็บนะตอนที่ มัน น่าจะมีในแอนิเมะแล้วล่ะในรถแต่ก่อนหน้านี้คือมันเคยบรรทุกใส่เข้าไปในเรือนะฮะอ่ะเรามานับแผงกันมา1 2 3 4นี่มี part สีขาวด้วยนะ ก็คือว่าให้สำหรับใส่ตัวที่ใส่เข้าไปในหุ่นนะฮะ5 6 7นะแล้วก็มีกระจกเนี่ยเห็นไหม8แผงนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ราคาก็ลองไปหาดูตามในเว็บหรือว่าตามร้านGUNPLAของคุณแล้วกันเพราะเฮียลืมราคาจริงๆนะครับผมก็GUNPLAออกมาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วสักประมาณวันที่12 13 14อะไรประมาณนี้นะฮะก็จะมี1นะจอเก้น2หุ่น3นี่ SDW Hero นะครับผมประมาณนี้นะฮะ4ตัวนี้บอกได้เลยว่าจ้าบไปเลยนะฮะออกบ่อยเหลือเกินออกเยอะเหลือเกินแล้วก็ย้อมเยอะเหลือเกินนะครับผมถ้าใครชอบหรือตามพวก KyoukaiSenki เนี่ยก็ไปซื้อได้เลยนะฮะหรือว่าใครตาม SDW World Hero เนี่ยก็ไปตามได้เลยนะฮะร้านGUNPLAใกล้บ้านคุณเฮียก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูว่ามีอะไรออกใหม่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่รอแบทแมนอยู่เหมือนกันแบทแมนเนี่ยน่าจะ เดือนนี้ยังไงก็เดือนนี้ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านะแต่คือว่าดูมันเป็นของ Figure Standard นะครับผมก็ดูแบบดีเหมือนกันดูเท่เหมือนกันก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะตอนแรกเห็นเขาบอกว่ามันดูแปลกๆแต่สุดท้ายนะเฮียบอกได้เลยว่าถูกตัดออเดอร์แน่นอนแล้วก็ขาดตลาดแน่นอนนะจ๊ะถ้าใครชอบก็ไปลองดูนะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันพรุ่งนี้ใครชอบฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับแล้วบอกให้เฮียทำคลิปอะไรก็บอกมาได้เลยวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย